ตอนนี้ตำรวจตอนนี้ฮัลโหลได้ไหมเนี่ย
ผมไม่เกี่ยว
ลองหนึ่งลองหนึ่งจับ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 หนึ่งเดี๋ยวพี่ตามไปคันนะ
ทนายเซครับนี่ครับคนนี้ครับใส่สูทครับคนนี้ทนาย
ไม่เป็นไรเว้ยติดคุกเลยกูกำลังไอ้นี่อยู่
เอาพี่
ติดคุกเลย
งอมอ่ะ
50 นาทีใช่ไหมพี่
อุ้ย50 นาทีเลยเหรอน้อง เพิ่งเข้าเมืองมาไม่ได้เล่นเลยเหรอ
ไอ้แต่คิดถึงเมื่อก่อนเหมือนกันที่แบบว่าเราเวลา
ที่มาซ่อมไฟเล่นน้อง
เวลาเข้าวอลแล้วมีเด็ดลูกอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เออเมื่อก่อนนะฮะ
เออ
ไอ้เหี้ยโคตรรั่วเลย
ต้องเป็นบัณฑิตนะถึงจะเท่รูปนี้ไม่เท่
มาดิเฮียกูถึงแล้วเมื่อไหร่ไอ้หน้าไหนอะที่จะเอากูอะมาดิ
อยากโดนคุณตำรวจจับจัง
เดี๋ยวมึงก็รู้เดี๋ยวมึงเจอตัวโหดกูปล่อยลงทีละคนด้วย
ใช้ได้ป่าวะเฮียกูอยากมาซ่อมไฟแต่กูไม่มีของอะ
เฮ้ยพี่
ตอนนี้ตำรวจตอนนี้ฮัลโหลได้ไหมเนี่ย
โอ้พี่ รถครึ่งแสนพี่ขับงี้ได้ไงเนี่ย
ตัวเอง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว39เราไปเอาเล้าหมูดีกว่าเผื่อเจอมีคนมา
มันโดนเหินเว้ยคันเนี้ย
อ๋อมันโดนช้อนโดนช้อน สวยสวยไปไป
หาซื้อข้าวแป๊บ
คุณตำรวจโทนี่ครับผมขออนุญาตถามครับถ้าเกิดว่าจกปูนกันนี่คุณจะไล่ทุกเคสป่ะครับเนี่ย
ได้ทุกเคสเลยไงคือยังไงครับ
หมายถึงว่าคุณจะไล่แบบจุดขึ้นกึกหนึ่งนี่คุณมาเลยไหม
ผมไปเลย
ขอถามอีกรอบนึงนะครับอันนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ตำรวจจริงไอ้เหี้ยขับรถตำรวจขับ
แล้วมาอยู่ในวอลทำเหี้ยอะไรเนี่ย
คือยังไงเนี่ยพี่สองคันนี่หรอ
ไม่คันหน้าคันกบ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 ข้างหน้าเนี่ย หน้าพี่เห็นปะ
เห็นแล้วพี่
ผู้ต้องหาใส่ชุดเหลืองสองคน
เฮ้ยผมเพื่อนติดผมเอ้ย เข้ามาพี่ ผมไม่เกี่ยวพี่ผมแค่มานั่งเฉย
ของเราตำรวจมันแรงนะรู้ไหม ตัวหลุดนะ
เฮ้ยผมไม่เกี่ยว
ลองหนึ่งลองหนึ่งจับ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 หนึ่งเดี๋ยวพี่ตามไปคันนี้จับคนนึง จับมันไว้เอาตัวไปต่อนอไอ้ตรงนั้นละ แล้วนั้นติดยากอยู่
ยาวครับ ที่ตามหลังตำรวจไปนี่เป็นพวกเขาป่ะครับเนี่ย
ไม่เขาไม่น่าช่วยเขาเข้ามาดู น่าจะมาดูน่าจะมาดู ลงครับจับ จับจับ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
อันนี้ไปคุยที่ต่อนอเลยทำร้ายตำรวจทำมึง เฮ้ย ไอ้เด็กคนนี้
อันนี้คุณโทนี่อยู่ช่วย story ป่ะครับเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยว
แม่งไม่ล็อกมือสักทีเหมือนจะทรมานกูยิงเรื่อยๆอ่ะอย่าทำงี้กับโรนัลโดครับอย่าทำงี้กับโรนัลโด
เฮ้ยผิดครับเฮ้ยเรายิงมาหน่อย ยิงมาหน่อย
เฮ้ยโรนัลโด
เดี๋ยวดีหนู
Microphone muted.
อะไรวะ
เลยนะพี่
โทษทีครับผมมาจากบราซิลผมเลยไม่รู้ธรรมเนียมที่นี่ครับขอโทษครับผมมาจากบราซิลครับ
คนแรกอยู่ในสอนอเลยนะครับพี่
อะไรนะโอเคได้ครับเดี๋ยวพี่ไป
ผมมาจากบราซิลผมไม่รู้ธรรมเนียมที่นี่ครับ ผมคิดว่าการตีกันคือการทักทายครับ
อ๋อ อันนี้เผื่ออยากทำอะไรเผื่ออยากแทงข้างในสอนอ
เดี๋ยวขอเรียกทนายมาได้ไหมครับเรียกทนายมาได้ไหม
ได้ เรียกเลยครับ
พี่เทลถ้ามันมีทนายมันจะไม่จบนะพี่
ได้ฟังหน่อยฟังโหน้องเรียกมาทั้งทีให้เขามาทนายหน่อย เขาคนบราซิลด้วยเขาบอกอะ
ใช่ครับผมมาจากบราซิลครับ
เราไม่น่าเป็นแบบที่นี่บราซิลเดี๋ยว
ไอ้นายเอางี้เราจะไม่พูดอะไรจนกว่าทนายเราจะมา
ใช่พี่
เราจะไม่พูดอะไรเราจนกว่าทนายจะมา
ได้พี่
ถ้าทนายมาพรุ่งนี้อะ
เดี๋ยวทนายมาครับแป๊บเดียวฟังจากเสียงทนายโลกอยู่ครับหรือเหมือนจะแบบ
ถ้าทนายมาพรุ่งนี้ก็เดี๋ยว6 โมงมาใหม่พี่
ทนายมาแล้วทนายมาแล้วทนายมาแล้ว
โดนเซ็ตหย่อครับ
ได้เหรอครับ
คือไงให้ผมเริ่มตรงไหนครับ
เข้ามาเข้ามา เข้าไหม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  ถ้าตำรวจโดนแทงก็เรียบร้อยทนายคนไหนเนี่ย
ผมเริ่ม
ทนายเซครับนี่ครับคนนี้ครับใส่สูทครับคนนี้ทนาย
ไม่เป็นไรเว้ยติดคุกเลยกูกำลังไอ้นี่อยู่
เอาพี่
ติดคุกเลยก็แทงตำรวจดิก็เห็นอยู่เห็นอยู่
กูกำลังไอ้นี่อยู่
ใช่ใช่
คืองี้ครับเรื่องทั้งหมดมันเป็นแบบนี้
ใช่ก็เห็นแทงตำรวจอยู่นะเมื่อกี้
คือ
ผมอยู่ในเหตุการณ์ครับ
เรื่องทั้งหมดคือเขาบอมรถตำรวจครับแล้วก็ยิงยางรถตำรวจครับ
ที่สี่แยกแลนเขียวครับข้างบนก่อนที่ถึงปั๊มบนครับ
ใช่ครับ
ผมยอมรับว่าผมเป็นคนขับรถจริงครับ
เราสจุกเลย
มือไอ้นายครับ
อ๋อ
ผมเป็นคนขับรถจริงผมยอมรับว่าผมเป็นคนขับรถจริงๆครับ
อ๋อแต่คนยิงคือคนทำร้ายตำรวจคือคนยิงตำรวจคือ นะคุณนายใช่ไหมครับ
คนนี้ก็ตีได้ครับ
ไม่ได้ตีนะ
เห็นครับผมเก็บภาพหน้ารถไว้อยู่
ผมลงไปโอเคโอเคผมจะพูดความจริงว่า
คือจะควักแต่มัน
ผม
ควักไม่ทัน
แต่ผมว่าใจผม
เรียกว่าเจ็ดพอดี
ว่าจะควักดีไม่ควักดีครับ คือใจผมกำลังคิดอยู่ว่า
ไม่ควักดี
ไอ้นายเร่งผมบอกว่าไอ้นายบอกว่าพี่ทำไมไม่ควักตีมัน
อ๋อโดน
พูดแบบนั้น
โดนสั่ง
ผมก็เลยกะจะควักขึ้นมาแต่ว่าคุณตำรวจลุกขึ้นมาก่อนผมก็เลยวิ่งหนีขึ้นรถเพราะว่าผม
แต่ซัดเข้าเนื้อไปแล้วครับผม
ไม่จริงนะครับ
ไอ้นายก็ตีต่อ
เป็นพยานครับสาม
อ๋อผมไม่ได้ตีครับ
คือไม่ใช่วิ่งหนีเลยนะครับคือตีไปแล้วสองทีแต่ไม่ตาย
คนหนึ่งยิงครับคนหนึ่งทุบครับผมเห็นอยู่กับตาเลยครับ
กูเรียกมึงมาทำไมเนี่ย
นี่ทนายถือว่าทนายครับเราต้อง
ทนายอยู่เหรอใจเย็น
ไม่เขาไม่มามึงก็จะเอากูเข้าคุกครับพี่แค่นั้นแหละเหมือนกูกระทำคนเดียวอ่ะงอมว่ะ
ไม่จริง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 
อันนี้อยากรู้ก่อนไหมทำร้ายไอ้ยิงตำรวจตกรถกับทำร้ายร่างกายที่เราเท่าไหร่ ถ้าทำร้ายร่างกายทั้งคู่อ่ะเดี๋ยวเท่าไหร่
ทำร้ายร่างกาย15,000ครับ10 นาที
ได้อยู่ได้อยู่
โดนเท่าไหร่ครับพอจะทราบ
กูจ่ายให้เดี๋ยวกูจ่ายให้10 จอยเลย
อันนี้
ไม่แต่ว่า
สลบไหม
ไม่ครับพี่ครับแต่ในตัวคนนี้เหมือนเขามีแคปด้วยครับ
อ๋อ
มึงเพิ่งจะไหมกูตอนขับรถ
ไม่นะไม่มีนะอะไรอ่ะ
โอ้ยอ้าวมีแคปด้วย
เดี๋ยวใส่เพิ่มเลย
มึงยัดให้กูตอนขับรถอ่ะ
อะไรเอาพี่อันนี้เขาพูดเอาไออันนี้นะผมไม่ได้ยัดนะใส่คดีเพิ่มอีกคดีครับผมไม่ได้เป็นคนยัดครับ
มาด้วยกันจริงปะเนี่ย
เยี่ยมทุกดอก
อันนี้คือมาจากบราซิลถูกไหม
ใช่ครับ
ไปด้วยกันมันก็ต้องโดนสมรู้กันไม่เหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ครับเขามาคันเดียวกันถูกไหม
สมรู้อยู่ดี
คันเดียวกันผมรู้
โอเคได้ครับเอาสมรู้ครับเอาสมรู้
ตำรวจทำคดีเลย
เอา
ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
ประกันตัวไหม
หนักกว่าประกันตัวครับประกันตัวหมดเลยครับ
คดีแดงประกันไม่ได้ครับคดีแดง
โอเคเป็นที
พี่โท
แดงเลย
อยู่ในสอนอเราคนตัว
โอ้โหประจำเดือนมาเลย
คนตัวให้หมดเลยครับคนตัวให้หมดเลยครับคนตัวให้หมดเลยครับ
ใช่
ขออนุญาตนะครับ
ใช่ครับ
คือสอนอคนตัวให้หมดเลยครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันไปแล้วครับมันหนีแล้วมันหนีไปแล้ว
จับ
โอ้โห พี่เหมือนโทษประหารน่ะยิงผมเนี่ย
เล็กน้อยน้อง
สมควรนะมึงอ่ะสมควรโดนประหารแล้วมึงอ่ะเฮียยัดยาให้กู
เอาพี่โอ้
เฮ้ยอย่าทะเลาะกันดิ
คดีเหมือนกันอีก เอาเลย
งอมอ่ะ
50 นาทีใช่ไหมพี่
แม่งเลย
อุ้ย50 นาทีเลยเหรอน้อง
50เลยเหรอ10 นาที
เพิ่งเข้าเมืองมาไม่ได้เล่นเลยเหรอ
สิบ
10,000